ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะคะ นี่บ้านของน้องปิ่นนะคะด้วยค่ะน้องปิ่น น้องไม่เท่า แล้วก็นี่คือบ้านของเรา กึ่งกลางกว้างมาก จะดูหน้าฉันไหมคะอยากดูนะคะ นี่ค่ะหน้าดิฉัน นี่ค่ะบ้าน บ้าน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  จกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศ นี่ เดี๋ยวเราไปชมสวนสัตว์กัน ดีกว่าค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะเดินไปเลยค่ะ ว่ายแดดร้อนมาก แดดร้อนแดดร้อน ร้อนจริงๆนี่นะคะ สวนสัตว์ของเรานะคะ สวนสัตว์บ้านพ่อ นี่นะคะสวนสัตว์ นี่ค่ะนี่คือหาน
เป็ดตี
เป็ดเทศนะคะ <coughs> ไปดูแม่น้ำโขงกันค่ะ ดูค่ะแม่น้ำ มีสองสายนะคะ
มีมีปลาตัวนี้เลยอ่ะ
มีสายนี้ กับสายนี้ นั่นใช่ไหมคะ กระโดดได้เลยค่ะถูก กระโดดได้นะคะ มันมีป่ามันมีป่าลึกอยู่ด้วยค่ะ
เดินก็เดินแล้ว
เดินไปในป่าลึกไหมคะ ไปค่ะ
ได้หนึ่งค่ะ
โอ๊ยเจ็บ ไม่ ฉันจะเหยียบทีละฮิต ทีละฮิต
ดู เขาเป็นวิ่งอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะในป่าลึก นี่ค่ะ
มีนกออสด้วย
นี่นะคะ ว้าย ไม่ นี่ค่ะ น้ำ
มีปลาเยอะมากเลย
ในน้ำนี้นะแบบมันไม่ตื้นค่ะมันลึกมาก
ลึก อืมเป็นพาลุออส
ว้ายลูกออส นี่ค่ะลูกออส นั่นนะคะลูกออส
ไปแล้วเลย
ยี่สักปรกก็ตีกันเป็นพื้นเลย
เต็ม สวนน้ำ
ไปค่ะ
มีน้ำ
มีลูกออสอยู่ด้วยนะคะกบมันมาไข่ไว้อะค่ะ เคยดูในสตรอเบอรี่ช็อตเค้กไหมคะ ที่เซนต้านะคะ
นั่นนะเป็นคือเขาพูด
อยากให้ดูสร้อยคอนะคะนี่ค่ะซื้อมายี่สิบบาทนะคะ
นี่ปูปูตัวนี่กันนี่กัน
นี่ซื้อมายี่สิบบาทเหมือนกันค่ะเป็นสร้อยคอปีนะคะนี่ปีหมาค่ะ นี่ค่ะ จะสั่งซื้อก็ได้นะคะทางเน็ตค่ะ สั่งซื้อก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นน้ำที่ลึกมากที่สุดในปัตตภีนะคะ นี่นะคะเป็นบ่อกระโดดทูบเลยค่ะ เรื่องบ่อนี้รับรองตายโหงแน่ๆค่ะ นี่ค่ะตรงนี้เป็นสวนผักนะคะ ตรงนี้เป็นสวนผลไม้แต่เขากำลังจะปลูกอยู่อะค่ะ เขานี่มีเงาะทุเรียนมังคุด แล้วก็
เอ่อ ลองสาดลงกง
ลังสาดลองกองน้อยหน่า กล้วย
เอ่อ อืม
แตงโมแตงกวา
แล้วก็ฟักทอง
ฟักทองนะคะ สบายเลยค่ะ
มีเอ่อเผือกด้วย
มีเผือกด้วยนะคะ มีหัวมันด้วยค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าหัวมันนะคะ นี่ค่ะกำลังเดินกัน ไปที่เอ่อ ที่ไหนดี
สวนดอกไม้
นู่นไงมีไม้หินอ่อนอยู่ด้วย เดินไปกันเลยมาวิ่งไปเลย
ดอกไม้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 
ดอกไม้ค่ะ สวยปะล่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ดอกไม้นะคะมีใบไม้ด้วย ตรงนี้ค่ะนี่เคยมีงานเมื่อก่อน
มานี่จะพามาชมสวนดอกไม้สวนดอกไม้มาชมสวนดอกไม้
สวนดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่สวยมาก โอ้ยอยากเล่นด้วย นี่ค่ะ สวยสง่างามก็มีดอกนี้ด้วย นี่นะคะ
นี่ นี่นะเพ่นะเพ่ไม่ดูอันนี้มันมีดอกไม้อยู่
ไม่เป็นไรหรอก มีดอกหน้าวัวด้วยนะคะ กำลังหมากำลัง พาไปนะคะ โอ้ยชี้ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย